สักการะองค์พระยาศรีมุกดามหามุนีนีนปลานาคราช ยนต์พระยานาคสุดอลังการ แห่งภูมโนรม จังหวัดมุกดาหาร ณ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ประดิษฐานองค์พระยานาคราชขนาดใหญ่ พระยาศรีมุกดามหามุนีนีนปลานาคราช ความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร สูงกว่า ยี่สิบ เมตร เปล่งประกายสีเขียวน้ำทะเล ผสานด้วยศิลปะลาวอีสาน องค์พระยานาคแผ่รัศมีอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดมุกดาหารที่ผู้ศรัทธาไม่ควรพลาด ไม่เพียงเพื่อความงดงาม แต่ยังเพื่อขอพรเรื่องโชคลาภ ความรัก การงาน การเงิน และการคุ้มครองป้องกันภัย ด้านบนยังเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขง ที่คุณจะได้เห็นความงามของเมืองมุกดาหารแบบพาโนรามา ใครที่ศรัทธาพญานาค หรือกำลังมองหาสถานที่เสริมพลังชีวิต อย่าลืมแวะมาภูมโนรมสักครั้งในชีวิตนะครับ